With you in the middle.
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเติ้ลเกมกากอยู่เช่นเคย ก็จะมาแบกสาวนะ ดูซิว่าจะหมู่จ้า ขอที่หนึ่งนะ ขอที่หนึ่งนะบดีบดี แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย มีตัวปะ
ไม่มีนะ
M4 เจอ
Help!
ขา
ใครเจอ M4 บอกด้วยนะ
นี่ไงเจอพอดีเลย
I got supplies.
วิ่งมานี่แหละ เดี๋ยววิ่งไป ไปดัง
ติดตามด้วย อุ้ยเต่าเต็มเลย ใจเย็นใจเย็น
ชื่อช่องชื่อว่าอะไรนะ
เจ้าเติ้ลเกมกาก
อ๋อ โอ้โหเหรอไม่ใช่วุ่นเหรอ
คนละคน เอ้ยไอ้วุ้นไม่ได้ถาม
อ๋อ
แตก ไม่แตก
ตกใจ
Enemies ahead!
ไม่แตกเฉยเลยไอ้เหี้ยงง เฮ้ยเฮ้ย
แบบไป อุ้ยอยู่ไกลซะเหลือเกิน อุ้ยเน็ตวาร์ปว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ เต่ายิงไว้ชุบเพื่อนก่อน อย่าวิ่งไปงั้น มันเห็นวะเอออ้อมไปตรงนู้น
อยู่ตรงไหนอะ
แบบนี้
มาให้หน่อย
Enemies ahead!
หลังเนี่ยหลังหินเนี่ย
Enemies ahead!
เอาไปดี เอาไปดี หมดวะหมดวะ
หมด
โอเค สวยงามครับ
ตัวเปล่าสามใช้ไม่คุ้มเลยอะ ข้างหลังไม่มี รอพวกมันอย่างเดียว ดูรอบๆดีกว่า
มีอะไรใส่หมดเลย อุ๊ย
Marked a location.
หลังเข้า เอ้า ไม่มาตอนไหนวะ
อุ้ยเฮียเน็ต
สวย กูตายไอ้เหี้ย
มีทอ
มีสาวด้วย ว้าว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ กดจับตะไคร้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไป แล้ววันนี้สวัสดีครับ
พาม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